สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับน้อง
ทีนี้
พบกับครูยุ้ยในเรียนวิชาเปียโนกันใช่ไหมพูดจะเป็นทางการเลย
ใช่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วอีก วันนี้จะมาเล่นอะไรครับลูก สะอะไร
สเกล
สเกล C อะไรลูก
C major
ครับเดี๋ยวให้น้องฟินิกซ์สาธิตมือขวาก่อนเนาะว่าเล่นมีมือมีนิ้วอะไรบ้าง ฟินิกซ์สาธิตเลยลูก 3 4ตาตา ตา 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 ตาตา โอเคเก่งมากครับต่อไปมือไหนครับฟินิกซ์
มือซ้าย
3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 2 3 1 2 3 4 5โอเคไหม โอ้เห็นไหมน้องเก่งมากทำพร้อมกับ metronome ได้ด้วยต่อมาเล่นกี่มือลูก
สองมือ
สองมือพร้อมกันมือซ้ายเริ่มด้วยนิ้วที่5มือขวาเริ่มนิ้วที่
ดูก่อน หนึ่ง
ครับช้าๆก่อนนะไปพร้อมกับจังหวะ3
หนึ่ง
4 ตึงตึงเก่งมาก ซ้าย ครับ อ๋อสุดยอดยอดเยี่ยมมากโอเค